สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ทุกคนค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับรายวิชาภาษาไทยโดยคุณครูพลอยนะคะ วันนี้ก็เป็นเรื่องบทการเรียนรู้หน่วยที่ 8 กาพย์ยานี รำนำ 11 คำจำได้ง่าย เมื่อ 2 วันที่แล้วนะคะ คุณครูก็ให้นักเรียนเรียนกับพี่ชิบะไปใช่ไหมคะ วันนี้คุณครูก็จะมาอธิบายเพิ่มเติม และก็จะมีงานให้นักเรียนทำในท้ายคลิปนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนก็เตรียมสมุดขึ้นมา และเดี๋ยวเราไปทบทวนบทเรียนกันเลยค่ะ ค่ะ จากที่พี่ชิบะได้ อธิบายไปนะคะว่าการแต่งกาพย์ยานี 11 เนี่ย วรรคหน้าเนี่ยเขาจะมี 5 คำใช่ไหมคะ และวรรคหลังก็จะมี 6 คำ คราวนี้พอวรรคหน้ากับวรรคหลังรวมกันเนี่ยเราเรียก 1 บาทนะคะ 2 วรรคเราเรียกเป็น 1 บาท และ 2 บาทเราเรียกเป็น 1 บทนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะคำสุดท้ายของวรรคที่ 1 จะสัมผัสกับคำที่ 3 ของวรรคที่ 2 และคำสุดท้ายของวรรคที่ 2 สัมผัสกับคำสุดท้ายของวรรคที่ 3 และคำสุดท้ายของวรรคที่ 4 จะสัมผัสกับคำสุดท้ายของวรรคที่ 2 ในบทต่อไป และคำสุดท้ายของวรรคที่ 3 จะสัมผัสกับคำที่ 3 ของวรรคที่ 4 หรือไม่สัมผัสก็ได้ อันนี้ก็คือเป็นการบังคับของการแต่งกาพย์ยานี 11 เลยนะคะ หน้านี้นักเรียนต้องจำให้ขึ้นใจนะคะ เอาละค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็น แผนผังกาพย์ยานี 11 นะคะ อันนี้ คุณครูก็จะอธิบายอีกครั้งหนึ่งนะคะ อันนี้ ก็คือ วรรคแรกนะคะ นักเรียนนับจำนวนจุดสีแดง เห็นไหมคะ นับ 1 นับ 2 3 4 5 วรรคแรกเราจะมีทั้งหมด 5 คำ เห็นไหมคะ ต่อมาวรรคที่ 2 นับ 1 นับ 2 นับ 3 นับ 4 นับ 5 นับ 6 วรรคที่ 2 ก็จะมีทั้งหมด 6 คำ เห็นไหมคะ เมื่อวรรคแรกบวกกับวรรค 2 เรา รวมกันเราก็จะได้ 11 คำ เราถึงเรียกว่ากาพย์ยานี 11 นะคะ และวรรคแรกบวกกับวรรค 2 เราเรียก 1 บาท พอวรรค แรกบวกกับวรรค 2 ใน วรรคถัดไปเนี่ย เราเรียกอีก1บาทนะคะ เนี่ยแนวเนี้ยเราเรียกอีก1บาท บาทแรกกับบาท2บวกกันนะคะ เราก็จะเรียกเป็น1บท ถ้าคุณครูบอกว่าให้นักเรียนแต่งกาพย์ยานี11 1บท ก็คือมันจะมีจำนวนทั้งหมด4วรรคแบบนี้นะคะ แต่ถ้าคุณครูบอกว่าให้นักเรียนแต่งกาพย์ยานี2บท ก็จะมีวรรคทั้งหมด8วรรคแบบนี้นะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 แบบนี้นะคะ คราวนี้เรามาดูการสัมผัสวรรคกันนะคะ คำสุดท้ายของวรรคแรก จะสัมผัสกับคำที่3ของวรรคที่2และคำสุดท้ายของวรรคที่2จะสัมผัสกับคำสุดท้ายของวรรคที่3และคำสุดท้ายของวรรคที่3จะสัมผัสกับคำที่3ของวรรคที่4หรือไม่สัมผัสก็ได้ และคำสุดท้ายของวรรคที่4จะสัมผัสคำสุดท้ายของวรรคที่2ในบทถัดไป นักเรียนดูตาม ลูกศรที่สัมผัสโยงกันอยู่นะคะ และพอเป็นบทถัดมาก็เหมือนเดิมค่ะคำสุดท้ายของวรรคที่1จะสัมผัสกับคำที่3ของวรรคที่2และคำสุดท้ายของวรรคที่2จะสัมผัสกับคำที่3คำสุดท้ายของวรรคที่3และคำสุดท้ายของวรรคที่3จะสัมผัสกับคำสุดท้ายของวรรค จะสัมผัสกับคำที่3ของวรรคที่4หรือไม่สัมผัสก็ได้แบบนี้นะคะและถ้าเรามีบท เพิ่มไปเรื่อยๆคำสุดท้ายของวรรคที่4จะสัมผัสกับคำสุดท้ายของวรรคที่2ในบทถัดไปเรื่อยๆแบบนี้ ตามแผนผังกาพย์ยานี11ที่คุณครูให้นักเรียนดูตอนนี้นะคะ คราวนี้เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกัน ตัวอย่าง เรื่อยๆมารอนรอนทิพากรจะตกต่ำ สนธยาจะใกล้ค่ำคำหนึ่งหน้าเจ้าตาตรู เรื่อยๆมาเรียงเรียงนกบินเฉียงไปทั้งหมู่ ตัวเดียวมาพัดคู่เหมือนพี่อยู่ผู้เดียวดาย อันนี้นะคะ การสัมผัสของเขา ในระหว่าง วรรค ดูคำแรกนะคะ คำสุดท้ายของวรรคแรกคือคำว่ารอนใช่ไหมคะก็จะมาสัมผัสคำที่3ของวรรคที่2ก็คือคำว่ากร ซึ่งคำว่ารอนกับคำว่ากรเนี่ยมันเป็นการสัมผัสสระนะคะเป็นการสัมผัสสระเพราะว่าใช้สระ อ สระอ อแล้วก็ตัวสะกดเป็นตัวนอหนูเหมือนกันเห็นไหมคะแต่รูปแบบการเขียนเนี่ยคำว่ากรเนี่ยจะลดรูปไม่เหมือนคำว่ารอนเห็นไหมคะ คำว่ารอนนี่เราจะเห็น สระพยัญชนะตัวสะกดชัดเจนใช่ไหมคะแต่พอเป็นคำว่ากรเนี่ยสระเขาจะลดรูปไปก็จะเหลือแค่พยัญชนะกับตัวสะกดเห็นไหมคะเราออกเสียงคล้ายๆกันเราถือว่าเป็นการสัมผัสสระนะคะ ต่อมาคำสุดท้ายของวรรคที่2ก็คือคำว่าต่ำนะคะ จะมาสัมผัสกับคำสุดท้ายของวรรคที่3ก็คือคำว่าค่ำ เห็นไหมคะนักเรียน ค่ำกับต่ำเป็นสระอำและสะกดด้วยไม้เอกเหมือนกันเห็นไหมคะ ก็คือมันเป็นการสัมผัสสระนะคะ และคำสุดท้ายของวรรคที่3จะมาสัมผัสกับคำที่3ของวรรคที่4ก็ได้หรือไม่สัมผัสก็ได้อย่างคำว่าค่ำไม่ได้มาสัมผัสกับคำว่าหน้าเห็นไหมคะเพราะว่าตัวสระไม่เหมือนกัน แบบนี้นะคะและคำสุดท้ายของวรรคที่4ก็คือคำว่าตรู จะสัมผัสกับคำสุดท้ายของวรรคที่2ในบทถัดไป ในนี้ก็คือคำว่าหมู่เห็นไหมคะเป็นการสัมผัสสระเหมือนกันก็คือเป็นสระอูเหมือนกันเห็นไหมคะ คราวนี้บทที่2เนี่ยก็สัมผัสเหมือนกันค่ะ คำสุดท้ายของวรรคที่1ก็คือคำว่าเรียงมาสัมผัสกับคำที่3ของวรรคที่2ก็คือคำว่าเฉียง และคำสุดท้ายของวรรคที่2คือคำว่าหมู่มาสัมผัสกับคำสุดท้ายในวรรคที่3ก็คือคำว่าคู่เห็นไหมคะและคำสุดท้ายของวรรคที่3มาสัมผัสกับคำที่3ของวรรคที่4ก็คือคำว่าอยู่ หรือไม่สัมผัสก็ได้นะคะ นักเรียนเห็นไหมคะการสัมผัส ในการบังคับของกาพย์ยานี11เราเรียกว่าการสัมผัสสระนะคะรูปสระจะต้องเหมือนกันตัวสะกดจะต้องเหมือนกันเราถึงเรียกคำที่บังคับตรงนี้ว่าการสัมผัสสระนะคะเดี๋ยวคุณครูจะพานักเรียนไปดูการสัมผัสสระแล้วก็สัมผัสพยัญชนะอีกครั้งหนึ่งค่ะ อันนี้นะคะก็คือการสัมผัสสระ คือคำที่มีเสียงสระเหมือนกันหรือคำที่มีเสียงสระและเสียงตัวสะกดเหมือนกันเช่นคำว่า ยากกับคำว่าบากเห็นไหมคะนักเรียนเห็นคำสีแดงที่มีลูกศรโยงเข้าหากันไหมคะอันนี้คือการสัมผัสสระเพราะว่า เป็นการใช้สระเดียวกันเห็นไหมคะเป็นสระอากอไก่เหมือนกันคำว่ายากแล้วก็สระอากอไก่เหมือนกันในคำว่าบากนะคะ ก็คือคำพวกนี้จะเป็นการสัมผัสสระเป็นคำเหมือนกัน ต่อมาคำว่าค้ากับคำว่ามาเห็นไหมคะเป็นสระอาเหมือนกันก็คือเป็นการสัมผัสสระนั่นเองนะคะต่อมาอันที่สอง อันนี้ส่วนใหญ่จะสัมผัสอยู่ในระหว่างวรรคกันนะคะก็คือการสัมผัสอักษรหรือสัมผัสพยัญชนะอย่างเช่นคำว่าจง กับคำว่าเจ้า ตัวพยัญชนะก็คือตัวจอจานเหมือนกันเห็นไหมคะเขาก็เลยสัมผัสกัน พอเราเอามาอยู่ในวรรคเดียวกันมันก็จะเป็นคำที่สละสลวยเห็นไหมคะจงตั้งเอากายเจ้า ขึ้นด้วยจง จบด้วยเจ้าเห็นไหมคะ <coughs> หรือคำว่า สำเภา กับคำว่าโสภา พยัญชนะก็คือสอเสือและพอสำเภาใช่ไหมคะพอมาสัมผัสกันมันก็เป็นสอเสือกับพอสำเภาเหมือนกันมันก็จะสัมผัสสละสลวยในวรรคเดียวกันแบบนี้อันนี้เราเรียกว่าสัมผัสพยัญชนะหรือสัมผัสอักษรซึ่งจะนิยมสัมผัสอยู่ในวรรคเดียวกันนั่นเองค่ะ คราวนี้คุณครูก็จะมาถึงงานที่จะให้นักเรียนทำนะคะไม่ยากเลยทำลงในสมุดจากโจทย์นะคะเขาบอกว่าให้นักเรียนยกตัวอย่างคำที่สัมผัสพยัญชนะมา5คู่และสัมผัสสระมา5คู่จากตัวอย่างที่คุณครูกำหนดให้นักเรียนเห็นไหมคะอันนี้ก็คือการสัมผัสพยัญชนะนะคะ อย่างเช่นคำว่านก จะสัมผัสกับคำว่านาแบบนี้เห็นไหมคะเป็นพยัญชนะเดียวกันก็คือตัวนอหนูเหมือนกันหรือคำว่าเรียน จะสัมผัสกับคำว่ารักนะคะก็คือเป็นพยัญชนะเดียวกันก็คือตัวรอเรือแบบนี้ค่ะ ก็ให้นักเรียนนะคะยกตัวอย่างมา5คู่ในการสัมผัสพยัญชนะนะคะ และก็ การสัมผัสสระคุณครูยกตัวอย่างมาก็คือคำว่าไทยกับคำว่าได้ซึ่งสระที่เขาสัมผัสกันนะคะก็คือสระไอไม้ มาลัยเห็นไหมคะ สระไอไม้มาลัยคำว่าไทยกับคำว่าได้หรือคำว่าฉันกับคำว่าฝันสระก็คือไม้หันอากาศเหมือนกันแล้วก็ตัวสะกดเป็นมาตราแม่กลนอหนูเหมือนกันเห็นไหมคะ แบบนี้นะคะ นักเรียนจะต้องจำว่าการสัมผัสพยัญชนะและการสัมผัสสระมันคือการสัมผัสในรูปลักษณะแบบไหน งานที่คุณครูสั่งวันนี้ก็คือให้นักเรียนนะคะ ยกตัวอย่างคำที่สัมผัสพยัญชนะมา5คู่ และคำที่สัมผัสสระมา5คู่ จะรวมทั้งหมดได้ทั้งหมด10คู่นะคะ นักเรียนก็เขียนลงมาในสมุดนะคะ ไม่ยากเลยสำหรับงานวันนี้ วันนี้ก็มีทั้งหมดประมาณนี้นะคะ คุณครูก็ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ